ธุรกิจใหม่หรือเพิ่งสร้างแบรนด์ใหม่ อยากจะเก็บข้อมูลเพื่อเอาไปวิเคราะห์ ควรจะเริ่มจากการเก็บ Data อะไรบ้าง ผมจะมาแนะนำแบบนี้ครับ ก็คืออันแรกข้อมูลลูกค้าครับ ทั้งชื่อ เพศ อายุ เบอร์โทร อีเมล หรือถ้าคุณทำการตลาดหลายแพลตฟอร์มเนี่ยคุณก็อาจจะเจาะลึกลงไปหน่อยว่าลูกค้าคนเนี้ยเข้ามาจากแพลตฟอร์มไหนโซเชียลมีเดียไหน Data อย่างที่สองนะครับที่อยากจะให้เก็บก็คือ ข้อมูลยอดขายครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ เช่น ยอดขาย รายวัน รายสัปดาห์ ยอดขายต่อบิล หรือยอดขายต่อ หนึ่งคำสั่งซื้อ เพื่อที่เราจะได้นำมาวิเคราะห์ว่าสินค้าไหนขายดี ขายดีในช่วงเวลาไหน ต้นเดือนกลางเดือนท้ายเดือน อย่างที่ สาม คือต้นทุนและข้อมูลการเงิน ไม่ว่าจะเป็นบัญชีรายรับรายจ่าย การลงทุน การลงโฆษณา อย่างสุดท้ายก็คือการเก็บข้อมูลจากแคมเปญการตลาดครับ ถ้าคุณทำการตลาดในออนไลน์อยู่แล้วนะคุณจะสามารถเข้าดูในแดชบอร์ดของ Ad Manager หรือแดชบอร์ดของโซเชียลมีเดียต่างๆ ที ที อาร์ ซี พี ซี ซี พี เอ ซี พี แอล Conversion Rate Impression อะไรพวกนี้นะครับ ข้อมูลพวกนี้นะครับเป็นพื้นฐานของการทำธุรกิจที่ควรจะต้องเก็บไว้อยู่แล้ว แล้วเราเอามาวิเคราะห์ต่อเนี่ยก็จะทำให้เราได้เห็นโอกาสต่างๆ เห็นปัญหาต่างๆ เห็นรอยรั่วต่างๆ ในธุรกิจของเราด้วยนะครับ